大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอู่หานเราชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราซื้อจะสอนนั้นเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคราวที่แล้วที่เราซื้อเคยสอนไป เรื่องคราวที่แล้วเรื่องอะไรคะ เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องของการเขียนวันที่ วันนี้นะคะ เราซื้อก็เลยจะมาสอนในเรื่องของ今天是几月几号今天是几月几号นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ今天是几月几号นะคะ ก็คือ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ก็หมายถึงว่าเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการถามวันที่นั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเราซื้อแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย มาถึงเชิงสือเชิงสือหรือว่าคำศัพท์นะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมีคำศัพท์มาให้เป็นคำศัพท์ใหม่คำแรกนะคะคือคำว่า จัวเทียน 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ จัวเทียนแปลว่า เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนหรือว่าลำดับขีดของคำว่า จัวเทียนนะคะคำต่อไปเป็นปัจจุบันนะคะ คือคำว่า จินเทียน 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ จินเทียนแปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ จินเทียนนะคะ แปลว่าวันนี้คำต่อไปคือคำว่า หมิงเทียน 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 นักเรียนแล้วออกเสียงให้เราชื่อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ หมิงเทียนแปลว่า พรุ่งนี้นั่นเอง จั่วเทียนแปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เมื่อวาน วันนี้ในภาษาจีนแล้วออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ พรุ่งนี้ในภาษาจีนแล้วออกเสียงว่า หมิงเทียนเก่งมาก ด้านล่างก็จะเป็นปี่ชุนนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมฝึกดูฝึกเขียนด้วยนะคะ เราจะได้เขียนได้ดีขึ้นค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ ที่เราซื้อนำให้นะคะ คือคำว่าชื่อชื่อชื่อนักเรียนเราเอาเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ชื่อนะคะ แปลว่าเป็นหรือคือ ซึ่งจริงๆ แล้วคำว่าชื่อเนี่ยจะเป็นไวยากรณ์ในภาษาจีนนะคะ ซึ่งจะมีหลักการใช้มากมาย แต่ว่าวันนี้เราซื้อจะมาสอนแค่ความหมายคือคำว่าเป็นกับคือก่อนนะคะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ คือคำว่าจีจีจีนักเรียนแล้วออกเสียงสิคะ 非常好ค่ะ 几นะคะ แปลว่ากี่ หรือว่าเท่าไหร่นะคะ เป็นการถามจำนวนนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นปี่ชุนของคำว่าชื่อกับคำว่าจีนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆ ฝึกเขียนไปด้วยนะคะ มาถึงบทเรียนของเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนเป็นตุ้ยว่าตุ้ยว่าหรือว่าบทสนทนาซึ่งจะเป็นการถามตอบนะคะ ในบทสนทนานี้ก็จะเป็นบทสนทนาของเสี่ยวซิน หรือว่าชินจังกับเสี่ยวหวานจื่อมารุโกะนั่นเองค่ะ เสี่ยวซินหรือว่าชินจังนะคะ ถามมารุโกะว่า今天是几月几号นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ几号กับ几日นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ ซึ่ง号กับ日มีความแตกต่างกันยังไงจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ号นะคะ ใช้ในภาษาพูด日ใช้ในภาษาเขียน เก่งมากค่ะ今天是几月几号อันนี้แปลว่า วันนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร今天แปลว่า非常好ค่ะ今天แปลว่าวันนี้ ชื่อเหรอคะ ชื่อแปลว่าเป็นหรือคือ จีจีแปลว่า กี่หรือเท่าไหร่เย่เก่งมากค่ะเย่แปลว่า เดือนเฮาล่ะคะ เก่งมากค่ะ ดังนั้น今天是几月几号แปลว่า วันนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร นักเรียนลองออกเสียง ประโยคภาษาจีนอันนี้ให้เราซื้อฟังเลยค่ะ非常好ค่ะ เสี่ยวซินนะคะ ถามว่า今天是几月几号เสี่ยวหวานจื่อหรือว่ามารุโกะเห็นปฏิทินที่เราซื้อนำมาให้ มารุโกะก็ไปดูที่เดือนก่อนเลย อันนี้几几月คะ几月เดือนที่เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ อันนี้七月นะคะ เดือนเจ็ดอันนี้วงไว้วันที่เท่าไหร่ เก่งมากค่ะ วันที่ 9 เมื่อดูปฏิทินเสร็จแล้วนะคะ เสี่ยวหวานจื่อหรือว่ามารุโกะก็ตอบกลับไปว่า今天是七月九号หรือว่า九日ก็ได้นะคะ มารุโกะตอบกลับไปว่า วันนี้คือวันที่ 9 กรกฎาคมอ่านักเรียนลองออกเสียงประโยคนี้ให้เราซื้อฟังหน่อย เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการถามตอบ คือการถามวันที่เมื่อเราอยากรู้ อันนี้ก็จะเป็นการถาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นการตอบนะคะ เห็นตัวสีแดงที่เราซื้อทำไว้ให้ไหมคะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเปลี่ยนได้ยังไงเราไปดูกันเลยคุยว่าหรือว่าบทสนทนาอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสนทนาระหว่างไมเคิลและมารีนะคะ ก็คือไมเคิลกับแมรี่นั่นเองไมเคิลถามว่า明天是几月几号明天是几月几号นักเรียนลองออกเสียงตามไมเคิลสิคะ 非常好ค่ะ 明天แปลว่าอะไรเอ่ย เราซื้อสอนไปแล้ว เก่งมาก 明天แปลว่าพรุ่งนี้ ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า พรุ่งนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร อันนี้ไมเคิลถามแมรี่หรือว่ามารี่นะคะ มารี่นะคะก็ดูปฏิทินที่เราซื้อนำมาให้ ก็ดูนะคะว่า几月อ่าเก่งมากค่ะ อันนี้คือ十月หรือว่าเดือน 10 นั่นเอง แล้ววงไว้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 1 นะคะ ดังนั้นหมาลี่จึงตอบกลับไปว่า明天是十月一号明天是十月一号นักเรียนลองออกเสียงตามหมาลี่หน่อยค่ะ非常好ค่ะ หมาลี่ตอบกลับไปว่า พรุ่งนี้คือวันที่ 1 ตุลาคม อ่า เห็นไหมคะว่าทั้งสองก็ใช้ประโยคคล้ายๆกับเสี่ยวซินและเสี่ยวหวานจื่อ แต่ที่เปลี่ยนไปคือคำว่า明天นะคะ ของเสี่ยวซินกับเสี่ยวหวานจื่อเนี่ยจะแปลว่า今天 แต่ว่าไมเคอร์กับหมาลี่เขาจะใช้明天ก็คือตัวแดงที่เราซื้อบอกไว้ตอนต้นนั่นเองว่า เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือ จาก今天เราสามารถเปลี่ยนเป็น明天ได้นะคะ จากจีเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวเลขที่เราเคยเรียนมาได้นะคะทำให้เราสามารถถามตอบวันกันได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ มีบทสนทนาต่อไปด้วยนะคะ เราไปดูกันเลย 对话สุดท้ายนะคะ หรือว่าบทสนทนาสุดท้ายเป็นการสนทนาระหว่างหัวถุยหรือว่าแฮมกับเป้าเป้าหลงเล็กซ์นะคะ ซึ่งทั้งสองนะคะ เป็นตัวละครจาก Toy Story ค่ะ หัวถุยนะคะถามเป้าเป้าหลงว่า昨天是几月几号昨天是几月几号นักเรียนลองออกเสียงตามหัวถุยนะคะ非常好ค่ะ昨天แปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ 昨天แปลว่าเมื่อวาน ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า เมื่อวานคือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร หัวถุยถามเป้าเป้าหลงนะคะ เป้าเป้าหลงก็มาดูปฏิทินที่เราซื้อให้ไว้ค่ะ ปฏิทินที่เราซื้อให้ไว้นะคะ 几月คะเดือนที่เท่าไหร่คะ เดือนที่ 11 นะคะ十一月วันที่เท่าไหร่คะที่เราซื้อวงไว้ให้ วันที่ 30 นะคะ เมื่อดูปฏิทินแล้วป้าเป้าหลงจึงตอบกับหัวถุยว่า昨天是十一月三十号昨天是十一月三十号นักเรียนลองออกเสียงตามเป้าเป้าหลงเลยค่ะ 非常好ค่ะ ดังนั้น昨天是十一月三十号แปลว่า เมื่อวานคือวันที่ 30 พฤศจิกายน เปาเปาหลวงก็ตอบกลับไปนะคะ จัวเทียน จินเทียน หมิงเทียน สามารถใช้แทนกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ถามถามว่าอะไร ถ้าผู้ถามตอบถามว่าจินเทียน เราต้องตอบจินเทียน ถ้าผู้ถามถามจัวเทียน เราต้องตอบจัวเทียนนะคะ ให้มีความสัมพันธ์กัน อันนี้ก็เป็นการถามวันที่ในภาษาจีนนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถถามเราซื้อได้เลยนะคะ เรียนสีนะคะ เรียนสีในวันนี้เราซื้อก็จะรวมถึงคราวที่แล้วและคราวนี้ด้วยนะคะ การเขียนวันที่ในภาษาจีนนะคะ เราจะต้องเริ่มจากหน่วยที่ใหญ่ ไปหาหน่วยที่เล็กก่อนเสมอนะคะ ตัวอย่างเช่น เราจะเรียงจากปี เดือน วันนะคะ แต่ในภาษาไทยเราจะเรียงจากวัน เดือน ปี ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของเฮ้ากับยื่อนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน ทั้งทั้งที่มีความหมายเหมือนกันเฮ้านะคะ แปลว่าวัน จะหมายถึง การใช้ในภาษาพูด หรือการถามการสนทนาทั่ว ๆ ไปค่ะ แต่คำว่ายื่อนะคะ เราจะใช้เป็นภาษาเขียนหรือการนำไปเขียนเป็นทางการต่างๆนะคะ มาถึงการที่เราจะถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ ในภาษาจีนเนี่ย เราจะพูดได้ว่า今天是几月几号今天是几月几号หรือว่า今天是几月几日นะคะ ซึ่งจะถามได้ทั้งสองแบบเลย ตรงที่เราซื้อทำสีแดงไว้นะคะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้ เช่น จินเทียนเราสามารถเปลี่ยนเป็นจั่วเทียน เมื่อวาน หมิงเทียน พรุ่งนี้ได้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ มาถึงเลี่ยนสีนะคะ เลี่ยนสีต่อไปคือเราซื้อจะเป็นคนถาม และให้นักเรียนดูปฏิทินแล้วตอบนะคะว่า ที่เราซื้อถามไปนั้นคือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราซื้อจะถามแล้วนะคะ เราซื้อจะถามว่า今天是几月几号今天是几月几号ให้นักเรียนดูปฏิทินแล้วตอบเลยค่ะ今天是几月คะ非常好ค่ะ今天是一月几号非常好ค่ะ今天是一月十六号เก่งมากค่ะอ้าวต่อไปนะ ดูเหมือนเดิมค่ะ เราซื้อจะถามว่า明天是几月几日หรือว่า明天是几月几号อ่านักเรียนลองตอบสิคะ明天是非常好ค่ะ明天是三月几号几日非常非常好ค่ะ明天是三月二十八日อ่านักเรียนลองออกเสียงด้วยค่ะ เก่งมากค่ะอ่าอันสุดท้ายนะคะ昨天是几月几日อ่านักเรียนดูปฏิทินแล้วก็ตอบด้วยนะคะ非常好ค่ะ昨天是几月几日三十一日非常非常好ค่ะ ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะ เก่งมากค่ะ จากการที่เราได้ทำการเล่นสีนะคะ เราซื้อก็รู้ว่านักเรียนสามารถเข้าใจและสามารถเขียนวันที่ในภาษาจีนได้แล้วนะคะมาถึงจั่วเย่จั่วเย่หรือว่าการบ้านนะคะ ของเราซื้อก็จะมี 1 ใบเหมือนเดิม ด้านบนก็จะเป็นใบความรู้เรื่อง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เราเรียนไปในวันนี้ และเป็นตัวอย่างการถามวันที่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบฝึกหัดซึ่งมีคำชี้แจงว่า ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ ในตารางนะคะก็จะแบ่งเป็น 2 ช่อง ช่องแรกก็จะเป็นตัวอักษรจีน ก็จะมีช่องว่างที่เว้นไว้นะคะ ช่องว่างที่เว้นไว้ก็เราซื้อให้นักเรียนเติมลงไปนะคะ ในช่องตัวอักษรจีนก็จะเติมเป็นตัวอักษรจีนค่ะ ช่องที่ 2 เป็นพินอินนะคะ ก็จะมีช่องว่างที่เราซื้อเว้นไว้เหมือนกัน ก็ให้เติมเป็นพินอินนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเราซื้อได้เลยค่ะ。